ถ้าเป็นการแยกตัวประกอบนะคะพหุนามก็สามารถที่จะแยกตัวประกอบได้ นะ วิธีที่ 1 ก็คือดึงตัวร่วม นะคะดึงตัวร่วม ก็อย่างเช่นว่ามันมี AB บวกกับ AC อย่างเงี้ยเราก็ดึง A ออกมา ก็จะได้เป็น A คูณกับ B บวก C นะคะหรือถ้าเราเห็นเป็น A x บวก b y บวก ay บวก bx บวก by อย่างเงี้ยเราดึง a ออกมาก็จะเป็น a คูณด้วย x บวก y ดึง b ออกมาก็จะเป็นบวกด้วย b คูณด้วย x บวก y และจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะ a บวก x บวก y เนี่ย มันเป็นตัวร่วมนี่หว่า ใช่ไหมเราก็เลยดึง x บวก y ออกมา ก็จะได้เป็น a บวก b คูณด้วย x บวก y แบบเนี้ย นะคะงั้นลองมาดูตัวอย่าง นะ อย่างเช่น 3x บวก 12 นะคะ เราเห็นอะไร เราเห็น 3x นะคะบวกด้วย 3 คูณ 4 เห็นไหม 3 คือตัวร่วมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยดึง 3 ออกมาเหลือ x บวก 4 เนี่ยคือการดึงตัวประกอบ การแยกตัวประกอบของมัน นะคะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดดู